บทที่14ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเประคเรโพธิคเรตตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนเนเนนะพระวันเตปูชิตาโสทิงกรนเตทวิหารมัตทะเลเทระจามัญยานวกาจัดพิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปัสกาขามาจาเทนเสนานีขมาจากอิสรา สปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาพุตชาเยปิจัทะสัมพวาสังเสรทะชาตาอัฐโบปตาตกาีกานิกานิจยานิกังธรรมะวะรังปฏิจเตสะเพปิทุคัสะการณตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมัทรังธรรมัทร,ร,ร,รจาจะปุลคลา ังโฆุนตุสมะโควะอัคทายะจหิตายะจะอัมเหรักุตระรักขุตุสัพธาสเพปิธรรมะจาริโนวุตทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริภอริยะปเวทิเตปาสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมะธารังปะวัตเตโตกาเลเทโบปะวัตสตุวุทิภาวายะ สั im, ส ilia, ตตานังสมิติงสมมิธทางเนตุมีธนิงมาตาปีตาจะอัตรชังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังทมเมนะราชาโนประชังรักขันตุสัพทานบทที่สิบห้าทุกขปัตตาจินิปทุกขาพระเาปัตตาจินิภัยยโสกับปัตตาจินิโสกหอตุสเพปีนปานิโนเอเตปเอตาภวเอตา วตาจะอัมหีสัพพตังปุญญาสัมปตังเทวะสเพเทวานโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุทันทานังทะทันตุสัทายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาสเพพุธาปรพปตาปฏิแกนตยังพลังอรหันตนาจเตชะรักขันปันธมิสปสโส บททีท่สโหนตูสัพพังสมังคารังรักขันตูสัพเทวตาสัพพพุธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรงโหนตูสัพพังสุมังคารังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพัรรมานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรันตรงโหนตูสัพพังสมังคารังรักขันตูสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิทฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสัตยายบทส่วนมนพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุมทนาในการสวดสัตยาบทมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมทนาบูนแล้วโปรดอนุโมทนาให้วัตถุมงคลพระพิดายอดเสรษฐีเรียนยอดเสรษฐทีเรียนไวขคู่หกปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เตรียมไปด้วยพระอนุภาพเป็พระปริศต้องสำเร็จศัก์สิทธิ์ทุปรากรด้วยเทอญ